สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมกล้วยในพิมพ์ดอกไม้ ขนมชนิดนี้นอกจากหน้าตาสวยงามแล้ว รสชาติยังอร่อย เนื้อแป้งมีความนุ่มหนึบหนับ หอมหวานมันกำลังดี เหมาะกับการทำเป็นขนมในวันปีใหม่นี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูขนมกล้วยวัตถุดิบก็ไม่เยอะนะคะ แถมทำออกมาเนี่ยอร่อยมากๆด้วย ตัวแรกเลยก็คือกล้วยน้ำว้า เวลาเลือกแบบสุกงอมเปลือกออกสีดำแบบนี้เลยนะคะ ขนมออกมาจะมีความหวานความหอมมากๆเลยค่ะ ตามมาด้วยหัวกะทิ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว เลือกน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีค่ะ เช่นกันนะคะ น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีจะให้ความหวานที่ละมุนแล้วก็มีความหอมในตัวเองด้วย เกลือป่น ส่วนแป้งเนี่ยจะมี 3 ชนิดก็คือแป้งมัน แป้งเท้า แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาปอกเปลือกกล้วยกันก่อนค่ะ กล้วยกำลังแบบงอมดีมากๆเลยนะคะ แบบนี้ขนมหวานมากเลย ปอกเสร็จแล้วก็มาขยำให้ละเอียดค่ะ วันนี้แม่ซีมีเครื่องมือทุ่นแรงนะคะ แต่ถ้าใครใช้มือขยำแนะนำว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ เวลาขยำมันจะได้ง่ายๆ ละเอียดได้ง่ายขึ้น แต่อย่างที่บอกแม่ซีจะมีมิกเซอร์ตัวนี้นะคะ ใช้มิกเซอร์ได้เลย โอเค ละเอียดประมาณนี้นะคะ ใครจะให้หยาบกว่านี้ก็ได้นะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ พอให้ได้เคี้ยวให้มันมี texture บ้างก็ได้ค่ะ พักในส่วนของกล้วยไว้ก่อน มาผสมแป้งกันต่อนะคะ เราจะใส่แป้งทั้ง3ชนิดลงไปเลย แป้งมัน แป้งเท้า แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ตามด้วยเกลือป่น แล้วก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ยคนให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ และตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี เติมหัวกะทิลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะ อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ เราจะค่อยๆนวดนะ นวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าแป้งแห้งเกินไปเนี่ย ก็ให้ทยอยหยอดหัวกะทิลงไปทีละนิด จนกว่าจะสามารถนวดแป้งเป็นก้อนได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ผสมให้ได้แป้งเป็นก้อนประมาณอย่างนี้ แล้วให้นวดต่อไปสัก 5 นาทีค่ะ การนวดเนี่ยก็ทำให้แป้งของขนมมีความนุ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้แม่ซีก็นวดมาครบ 5 นาทีแล้วค่ะ หัวกะทิที่เหลือนะคะ ให้ทยอยใส่ลงไปนวดเพื่อทำการละลายแป้งค่ะ จัดการกรองแป้งใส่ชามกล้วยได้เลยค่ะ เพื่อความเนียนของแป้งนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะหลงเหลือเม็ดแป้งหรือว่าเม็ดน้ำตาลที่ยังละลายไม่หมดนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันได้เลย โอเค เข้ากันดีแล้วค่ะ ความข้นที่ได้ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครชอบใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ สามารถใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะ ส่วนของแม่ซีไม่ใส่ค่ะ เท่านี้ก็อร่อยแล้ว ไปเตรียมพิมพ์สำหรับนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับพิมพ์ที่แม่ซีใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นพิมพ์ซิลิโคนทนความร้อน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เซน ลายที่ใช้เป็นลายกุหลาบนะคะ หรือใครจะใช้ลายอื่นก็ได้ แต่แนะนำว่าลายเนี่ยจะต้องไม่ลึกจนเกินไปค่ะ ไม่งั้นเวลาที่แกะขนมออกจากพิมพ์เนี่ย มันอาจจะติดพิมพ์ได้นะ และก่อนที่จะหยอดแป้งลงไปเนี่ย แม่ซีจะทาพิมพ์ด้วยน้ำมันพืชบางๆนะคะ ใช้เป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันองุ่น หรือว่าน้ำมันคาโนล่า น้ำมันมะพร้าวก็ได้แล้วแต่เลย การทาเนี่ยก็ช่วยป้องกันเนื้อขนมมันติดพิมพ์นั่นเองนะคะ ทาให้ทั่วพิมพ์ได้เลย แล้วเราก็จะนำพิมพ์ที่ทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วมานึ่งค่ะ เพื่อป้องกันขนมติดพิมพ์อีกเช่นกันนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีไม่ต้องปิดฝาค่ะ พอนึ่งพิมพ์ครบ 5 นาทีแล้วก็ยกลงจากเตาแล้วก็หยอดแป้งลงไปเลยค่ะ แม่ซีเทใส่ถุงบีบนะคะ จะได้บีบลงไปง่ายๆ หรือใครจะใช้ช้อนตักก็ได้ค่ะ บีบลงไปให้เกือบเต็มพิมพ์เลยนะคะ ประมาณนี้ หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำกลับไปตั้งเตานึ่งกันต่อเลยค่ะ โดยจะใช้ไฟกลางค่อนแรงประมาณ 20-25 นาทีค่ะ ขนมกล้วยของเราก็สุกดีแล้วค่ะ แม่ซีใช้เวลาในการนึ่งไปที่ 25 นาทีนะคะ จุดสังเกตเห็นไหมคะ เวลาใส่แป้งใส่ให้เกือบเต็มพิมพ์ได้เลย ขนมชนิดนี้เวลาสุกแล้วมันจะฟูขึ้นไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะพักให้ขนมเย็นสนิท จากนั้นเรามาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ ระหว่างรอให้ขนมเย็นสนิท เราก็มาทำกระทงใบเตยไว้ใส่ขนมเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับขนมกันค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เริ่มจากตัดแม่แบบไปก่อน แม่ซีวัดขนาดได้ประมาณ 4 เซนครึ่งค่ะ จากนั้น นำใบเตยหอมที่เราล้างแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วนะคะ มาตัดค่ะ เอาส่วนโคนที่แข็งๆทิ้งไปก่อนนะ จากนั้นทาบแบบเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดให้ถึงกึ่งกลางใบค่ะ แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 ครั้งที่ 5 ตัดให้ขาดเลยค่ะ จากนั้นก็หั่นกลับแล้วก็เริ่มขัดเลยค่ะ อันที่2นะคะ ขัดทับอันที่1 อันที่3 ขัดทับอันที่2 ส่วนอันที่4 สอดลงไป ด้านล่าง อันสุดท้าย สอดแบบนี้ เราก็จะได้กระทงแล้วนะคะ จะใช้ไม้กลัดหรือว่าแม็กก็ได้นะ แม่ซีขออนุญาตใช้แม็กค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ขนมของแม่ซีก็เย็นสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแกะออกจากพิมพ์ให้ดูนะคะ วิธีการก็คือเราจะแซะด้านข้างออกก่อน เห็นไหม ร่อนออกง่ายๆเลยค่ะ แต่ขนมต้องเย็นสนิทก่อนนะ ไม่งั้นมันจะเละค่ะ จากนั้นก็ปลิ้นพิมพ์ ค่อยๆนะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ สวยงาม ลองเอามาใส่กระทงใบเตยกันนะคะ เห็นไหม ดูดี ดูน่าซื้อน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ มาค่ะ เรามาชิมกันนะคะ ดูเนื้อก่อน ดูความหนึบหนับ นุ่มมาก ชิมด้วยกันค่ะ บอกเลยว่าแป้งสูตรนี้เนี่ยมีความนุ่มหนึบหนับอร่อยมากๆเลยค่ะ ความหวานก็กำลังดีนะคะ ได้กลิ่นกล้วยได้ texture ของกล้วยชัดเจนมากๆ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้เนี่ยถือว่าวัตถุดิบน้อยทำง่ายแต่อร่อยมากๆ ที่สำคัญชื่อเนี่ยเป็นมงคลด้วยค่ะ กล้วยกล้วยทำอะไรก็จะกล้วยตามชื่อเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ